อ่าทีนี้มาดูนะครับนี่ เอาตั้งแต่ปีสี่เก้านะครับออกสาม ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด หนึ่งดูนะครับ แล้วก็ห้าศูนย์ ล่าง บนนะสถิติเอาแค่ผมจะพูดแค่สามตัวหนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เลขท้ายสองตัวสองห้านะครับปีหกหนึ่ง แปด สอง สาม ห้า ศูนย์ ปีหกสองครับศูนย์ เจ็ด เก้า ล่างหกเจ็ดปีหกสามนะปีหกสาม เจ็ด เจ็ด สี่ หก แปดทีนี้ผมให้อยากให้ทุกท่านทุกคนนะครับอยากให้ทุกท่านทุกคนนะดู เห็นไหมครับ อ่ะเลขเลขล่างตัวไหนที่มาบ่อยที่สุด ตัวไหนที่มาบ่อยที่สุดครับเห็นไหมครับพิมพ์มาให้หน่อย พิมพ์มาให้หน่อยตัวไหนที่มาบ่อยที่สุดครับ เลขห้ามาบ่อยที่สุดหลักล่าง เลขล่างฮะสังเกตนะครับ ห้าศูนย์มาบ่อยห้าศูนย์ใช่ไหมหลักห้าถ้าเอาตัวเดียวคือหลักห้ามาบ่อยที่สุดแต่ห้าศูนย์มา สองครั้ง หนึ่ง สองมาสองครั้ง นะแต่ถ้าหลักเดียว ใครชอบวิ่งวิ่งห้า ล่างผมว่ามีโอกาส ผมว่ามีโอกาสอยู่นะไปจับคู่ว่าห้าอะไรก็แล้วแต่มันมาเกือบทุกปีนะไม่มาข้อปีไหนมาปีหกสามปีที่แล้วไม่มาแต่ปีนี้ไม่น่าจะพลาด ห้ามาไหมครับใครบอกว่าห้ามาพิมพ์ห้ารัวรัวมา บนจัดไปไอ้ล่างจัดไปเลขห้า ห้ามีโอกาสลงทุนไหมผมว่าถ้าตามสถิติไม่พลาดนะห้าจะมีโอกาสลงทุน น่าลงทุนตามสถิติเพราะออกติดต่อกันสี่ปีซ้อนซ้อน ไม่ออกเฉพาะปีที่แล้วคือปีหกสามออกหกแปดนะใครชอบเลขหลักห้าคิดว่าจะออกพิมพ์ห้ามารัวๆนะ ห้ารัวๆเลขหลักล่าง ขอให้มานะไปจับคู่เอาเองใครชอบตัวเลขน้อยๆไปหาครูบาอาจารย์ไปหาช่อง YouTube ช่องอื่นก็ได้ไปจับคู่เลขเด่นเลขดังมาผสมกันหลักห้าทิ้งไว้เผื่อไว้ นะครับทิ้งไว้เผื่อไว้เผื่อออก ไม่ชอบหลักห้าเราก็ไม่ชอบเลยห้าเนี่ย ใครไม่ชอบก็กันกันไว้หน่อยเผื่อมันมาเผื่อมันแหลมออกมามันทะลึ่งออกมามันโผล่ออกมา ก็ไม่แน่ทุกตัวเลขมีโอกาสทั้งนั้นศูนย์ถึงเลขเก้า มีโอกาสนะครับมีโอกาสลุ้นทั้งนั้นไม่มีเลขดับมีแต่เราละจะดับเองครับพี่น้อง <laughs> จริงไหมฮะอ่าทุกตัวมีโอกาสนะครับอืมพิมพ์ห้ามารัวๆนี่คือเลขสถิติหลักล่างมักจะมาห้าแต่ห้าศูนย์มาบ่อยที่สุดมาสองครั้งตามสถิตินะครับเอาห้าปีย้อนหลังมาพูดกันตั้งแต่ปีห้าเก้าถึงหกสามนี่เป็นสูตรนะแต่ถ้าสถิติ ผมบอกไปแล้วว่ามีเจ็ดกับห้า เจ็ดบนห้าล่างมักจะออกเสมอเสมอ มันขยันออกมันออก เลขห้ามันออกอยู่ ล่าง เลขห้ามันเขาว่ามันนี่ขยัน ภาษาอีสานว่ามันออกถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่าขยันออกห้าขยันออกหลักเอ่อห้าขยันออกอยู่ล่าง เจ็ดขยันออกอยู่บน เอาเอาเอาสูตรที่ผมคำนวณมีสองมีแปดเอาแปดเนี่ยไปผสมกับหลัก ที่มันขยันออก เจ็ดกับสองเอ้ยเจ็ดกับห้า แล้วเอาแปดอีกหลักคูณที่ผมได้มาอีกไปผสมอีก ไปผสมกับเลขนะฮะ หลัก สถิติมีเจ็ด มีห้าห้านี่มันขยันออกอยู่ ล่าง เจ็ดมันขยันออกอยู่บน เพราะฉะนั้นลองเอาดูว่าถ้าเรามีถ้าเราได้สองแล้ว แล้วก็แปดลองไปผสมดูฮะ ผสมสถิติแต่อย่าลืมไอ้หลักเก้าเอาเก้าไปอีกหน่อยเผื่อกันอ่าเก้ากับกับเลขไหนน่ะ อ่า เก้าก็ดีห้าก็ดีห้านั้นมีอยู่แล้วนะห้ามันมีอยู่แล้ว ห้ามันมีอยู่แล้วนะห้ามีอยู่อยู่หลังอยู่แล้วสูตรตัวนี้ที่ผมเคย ต้องดูถ้าใครไม่เข้าใจย้อนไปดูคลิปย้อนหลังแต่อีกคลิปที่ต้นที่มันออกสามตัวน่ะ ผมล็อกไว้ไม่ใช่สาธารณะเป็นการส่วนตัวตอนนั้นนะเลยหาไม่เจอ แต่ไม่ต้องเปิดทีนี้ เราได้มาแปดกับสอง ตามนั้นไปผสมกับตัวสถิติที่ขยันมาบ่อยที่สุดก็คือห้ากับเจ็ดลองเอาตัวนี้ดูทีนี้เลขกันถ้าใครอยาก แบบเฮ้ยเผื่อมันออกมาผมก็เผื่อเหมือนกันนะเก้านี่กลัวมาเหมือนกันเอาเก้า เก้าห้าก็ดีซื้อเก้าห้าห้าเก้า บนไอ้ล่างซื้อเก้าอะไรนะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า บนแค่นี้จบ เอา อ่า พี่ไอ พี่ไอพง พงศกร กระบอกแล้วได้พี่ไอเออ มีน้องสาวบอกด้วยพี่อายว่านี่เนาะเอาอ่าผมบอกให้วิ่งเจ็ดบนหาล่าง อ่ายึดยังยังยึดตามสถิติกลัวมันมาอีกที่เราที่เรานะครับที่เราพูดคุยกันนะครับพูดคุยกันเดี๋ยว ค่อยสรุปกันอีกทีว่าเป็นตัวอะไรแต่โค้งสุดท้ายงวดนี้ตามจำได้ไหมครับสถิตินะสถิติของเราที่เราพูดถึงในงวด นี้ นะครับผมยังคงยึดสถิตินะครับยึดสถิติก่อนแล้วก็ ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมของทุกปีว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับปีที่ผ่านมานะครับอย่างปีที่ผ่านมานี่ออกสี่เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ เลขล่าง หกแปดทีนี้ ให้สังเกตง่ายๆนะให้สังเกตง่ายๆว่าที่ผมเอามาตัวนี้คือสถิติย้อนหลังนะครับเฉพาะวันที่สิบเจ็ดมกราที่ออกวันครูวันเนี่ยก่อนวันเออหลังวันครูไปเสร็จวันนี้วันครูนะครับเลยเอาตัวเลขมาฝากนะเป็นโค้งสุดท้ายนะครับเป็นโค้งสุดท้ายว่าเราจะตัดสินใจซื้อตัวไหนวิ่งตัวไหนดีนะครับเป็นแนวทางผมไม่ผมไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวอะไรเช่นเดียวกันนะครับเอานี้เดี๋ยวขอ ถ้าใครชอบวิ่ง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  เจ็ดบน ห้าล่าง เจ็ดบนห้าล่างมา ถามว่าชัวร์ไหม ให้ท่านผู้ชมเป็นคนตัดสินว่าเจ็ด มาชัวร์หรือเปล่า ห้ามาชัวร์หรือเปล่าดูสถิติให้ดีนะครับว่าลองวิเคราะห์ดูว่าปีหกสี่ปีนี้ บนเจ็ด ล่างห้าติดไว้เลย ติดไว้จากตัวสองตัวที่เรามั่นใจ เอาเจ็ดอยู่บนเอาห้าอยู่ล่างมันมาออกแบบนี้ มันมาแบบนี้นะครับ มันจะมาจริงไหมคอยดูฮะ ใครชอบเลขห้าหรือใครชอบเลขเจ็ดติดไว้หน่อยก็ดีถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านไป ถ้าออกมา จริงๆก็ ยิ้ม <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรแต่เป็นแนวทางดูตามสถิติก่อนผมชอบสถิติแบบนี้แต่ถ้ามันมาตามโผแบบนี้